มึง ช่วยเนี่ย
มันถ่ายคลิปอยู่อย่าเสียงดัง
โอ้ย
มันถ่ายคลิปลง TikTok ฮะ หนังโรแมนติกเนี่ย
บ่แม่นมันเป็นเกม
เกมโรแมนติกแม่งถอดผ้าผู้ชายผู้หญิงอีอ่ะ
อิหยังมันถอดบ่ได้
เห็นแต่บ็อกเซอร์กับเสื้อในกับอันผู้ชายมันบ็อกเซอร์กับเสื้อกล้ามเนี่ย
บ่แม่นผู้หญิง
อู้ไปแล้ว
แค่ได้เสื้อจังซี่ซื่อ
มึงบอกว่าผู้หญิงแสดงว่าผู้หญิงถอดบ่ได้แต่ผู้ชายถอดเห็นแค่บ็อกเซอร์แสดง
บ่แม่นเอารถออกมาดีกว่า แล้วข้างในก็ได้นะแต่เราไม่ได้เติม นี่ดูดิ โอ๊ยไม่พอ ใช้ตำรวจ นี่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 ไป โอ้ยจะรั่วเกมนี้จะรั่วโอ้ย ขึ้นไม่ได้สักทีอ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะแล้วก็จะวาไป ปวดแขน ตามนี้ พาทำความลับจ้ะ อาจจะเห็นหัวจริงจัง โอ้ย มันหล่นนะแกดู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 ฉันเก็บสะสมของไว้กี่อัน นี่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  ปัญญาอ่อน เออตำรวจออกมาจ้ะ โอ้ขี้เกียจ แป๊บนึงจะใช้ตัวนี้โอ๊ยปวดแขน ไปไปผิดคนนี้อ่ะถูกแล้วไปไปมามา อ่ะทุกคนมาอยู่นี่หมดใช่ไหมคนอะไรอันนี้เราแค่ปรับแต่งเฉยๆไม่มีอะไรมากหรอก แบบกล้องอาจจะมัวๆบ้างเป็นบางที ให้มาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะผมแดงผมแดงเนี่ยทำอะไรให้ดู ความลับความลับ อ่ะ พอเราไปหาคนมาได้ครบแล้วใช่ไหมนี่ อ่ะพี่หามาจากไหนคะเราหามาจากไหนรู้ไหม นี่ให้เราปิดกลับไปเนี่ย ดูดู นี่กล่องของอยู่นี่จ้ะ นี่ มีแต่ของสวยๆหล่อๆทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวจะพามาบอกว่า เราไปเอาคนมาจากไหน เริ่ม คนแรกจะอยู่ที่ไหนรู้ไหมโอ๊ยเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย อ่ะ ไอคนผมสีม่วงๆใช่ไหมอันนั้นเราเอาไปปรับแต่งความจริงอ่ะเราต้องเอานางมาจากตรงนี้เว้ย นี่นี่ นางอะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หาเอาเด้อ ตรงนี้ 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 นางอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทีนี้คนอันนี้อยู่ไหน อยู่ตรงนี้จ้ะ อยู่ตรงนี้เลย มันอาจจะอยู่ที่เดียวกัน แต่เราลิ้นอาจจะแอบพันกันนะ นี่เขาจะนอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราเอาออกมาแล้ว มันก็เลยแบบนี้ เริ่ม ผู้ชายคนนี้มาจากไหนจ๊ะ เอามาจากในนี้ กดเข้าไปในโรงหนังเลย แล้วก็เอาออกมา ทีนี้นี่เขาอยู่ในนี้นะ บอกหมดแล้ว แล้วผู้ชายอีกคนนึงอ่ะ ผมทองก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าแค่นี้เฉยๆ ทำความลับค่ะ จำความลับไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ <gasps> มา เดี๋ยวบอก ตรงนี้ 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 ขออัด เลิกอัดนะ